ส่งสำเนียงเสียงเหนือนำเสนอในนากราบคนดูแม่แม่ที่มาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณยายลิเกกล้วยหอมกากาศน้ำเพลงโคราชมาเซฮัลโล ฝากตัวเป็นหลานยะโม ออกมาโชว์หญิงชายหญิงชาย
เรียมได้เตียงดอกคนสมเคารพครูอาจารย์จกงาจุยบันดาลปั๊มปิงแอ่งโปรสรอย โปรสรอยเปรียงเอ็นเปรียบปรมเปรียกกรุบตึกภูมิสถานเตียงอ้อจุยบันดาลปกปักรักษาพองน้อย
พองใน นวลน้องสวยน้องช่างมอกจอกน้องเจ้าทั้งข้างคิ้วผิวขาวแกเป็นลูกเต้าเหล่าใคร เหล่าใครไม่คนงามคนตางอนรูปร่างหล่อนช่างสวยล้นแม่เอวบางๆทั้งล่างบนช่างสวยล้นใจละลาย ใจละลายยามชะไมตามองพี่จำต้องยืนละเมื่อต้องตกเป็นทาสรักเธอพอแรกเจอ ถูกใจ ถูกใจ
แรกเจอเธอก็จีบใหญ่จึงรีบมาบอกรักฟังเขาเอ่ยอึกอักอักงึกงักงักยังไงยังไง
ยังไง
เห็นมองจ้องมากความรักก็ตกหลุมไม่อยากจะเกี่ยวเดี๋ยวจะกลุ้มว่ารักพ่อหนุ่มมีเลสไน
เลสไหน
จำคำพ่อแม่แกเคยสอนทุกเมื่อพวกละลอไรเลือไม่อยากจะเชื่อ คำชาย
ทำชายพี่มีดีให้พร้อมลิเกกล้วยหอมไม่หลอกลวงเรื่องโกหกแกหายห่วงไม่หลอกไม่ลวงแกเชื่อปะไร เชื่อปะไร
ใจลึกๆก็นึกรักมาสักดวง ราถ้ารักจริงดังว่าจะโอ้พี่จ๋า อย่าขัดใจ
อย่าขาดใจ
อย่าขัดใจ
เป็นหลานสะใภ้คนโก จิพาไปโชว์เดอะมอ กินแกงไก่ตำละบอ มกปะคออร่อยกว่าใคร กว่าใคร
อยากไปชมสายงามตามรักฟ้าสาธิตท่องเที่ยวทั่วถิ่นไปอยู่ไปกินไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลที่พาไปเที่ยวเขาใหญ่ไปดูไก่ดูกวางไปดูเสือดูสางไปดูช้างอย่างใหญ่ อย่างใหญ่
อ่อนคำของพี่รักนี้เจถนอมไม่บกพร่องน้องพร้อมความรักยังมีเยื่อใย
เอ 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 เอ
อ๋อลิเกอะไรบินแต่งามงาม
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ ออกแขกจ่ายแจกนักแสดงด้านหน้าเวทีครับก่อนอื่นที่พระคุณท่านจะพบและสัมผัสผลงานการแสดงจากท้องเรื่องอะไรนั้นช่วงนี้